ใหญ่ไหม
ไม่รู้ครับ ถ้าไม่เกี่ยวน่าจะใช่ครับ
แปดสิบด้วย
กลัวเกี่ยวอย่างเดียว
หึ
เก็บแล้วเก็บของนัดแล้ว เฮ้ย เกี่ยวปะวะ
อย่าบอกนะ ใช่ใช่ไหม
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาใหญ่นะครับปลาใหญ่นะครับ
ยังไม่เห็นตัวเลยครับ ยาวอ่ะ
ตัวนี้ยาวนะครับ
ร้อยผมไม่รู้ครับเห็นแค่ความยาวนะเดี๋ยวรอดูความหนา
ใช่
ไม่ยอมเข้าเลยนะครับตัวนี้
แต่ยุงเยอะนะ
มีลุ้นครับมีลุ้น ชินจะได้ลงน้ำบึงสำราญแล้ว
อ้าไม่ลงไม่มีชุด
ยาวเลยเดี๋ยวรอดูความหนาครับ ได้ไหม โอ้ยลอกร้อนจีเลยนี่ ถ้าหนาก็ลงได้
ใครลง
ชินครับ
เออไม่ลง
แล้วเขาก็เอาขึ้นมา เจ้าอสูรกายปลายสายเอ็น
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
เอาแล้วครับ
วิ่งหน่อย
นี
ณตอน่นี้
สวิงครับ
ได้คนภาคแล้ว
นักล่าปลายสายเอ็นของเรากำลังจะเห็นเจ้าอสูรกายไซ ใหญ่
ว้าอุ้ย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 หัวใหญ่อยู่นะ
เฮ้ยไม่เข้าไม่เข้าไม่ยอมเข้า หย่อน
ว้าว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 
เบา
โอ้โห
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว
ยอด
จะลงจริงเหรอ
น่าจะลอยน่าจะนะ
ร้อยไหมส่องหน่อยส่องหน่อย
น่าจะนะอ้วนอยู่
อุ้ยอ้วนอยู่นะ
ไงลงมาชิน
ชี้ไม่ลง
จิตลงดิ
นี่
อย่านะกูมีโทรตรงโทรศัพท์เต็มเลยนะเยี่ยมอยากมือมาเผามาผลักนะ
ให้นัตตัวลง
บิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้มเลยแหละตัวเนี้ย
ยาว
อย่านะ
ยาว
นี่นี่ดูหัวดิน่าไปถือคันนี้พี่ชายไป
เอา ไปลงเลยไปลง
ไอแนวเนี้ยเบลเลอร์เลยครับ
โอ้
กล้องวันนี้
ว้าว
นั่นนั่นแต่ทอมถ่ายเลยครับ
โอ้เลย
โอ้ทำไมหัวมันใหญ่จัง
อ่าหนึ่งสอง คนต้องมาอยู่แถวๆนี้ครับ
อ๋อ
เยอะมาอีกเยอะมาอีก
และ
ได้ไหมครับ
ใหญ่เบ้อเร่อเลยเป็นสามร้อยโลไปแล้ว
<laughs> ถ่ายให้คนหล่อนะครับน้าทอม
หัวเชื้ออะไร
โอ้เจอจ้าครับ
ไป
บายบ๊ายบายบ๊ายบายคนเชือก
ยันแม่งยันยัน
เดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
เย้ฝากด้วยนะครับอาจารย์สุดแดงนะครับขอบคุณนะครับน้าทอมเอาว่าฮุกพร้อมบวกห้าสิบปอนด์ครับ
อ้าว
เล่นได้สบายครับ
หัวเชื้อหัวเชื้อ
สวยงามสวยงาม
นะเมื่อกี้บอกไม่ลงตอนนี้แม่งโฆษณาใหญ่เลย
<laughs>
<laughs>
หัวเชื้อล่ะหัวเชื้ออะไร
โอ้ อาจารย์สูตรแดงครับ